สบายดีพี่น้อง กราบทักทายสบายดีเด้อพี่น้องเนาะ มาพบพ้อกับ Khamseng บ้านนาพี่น้อง กะมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ กะสิมามีแนวมาเว้าสู่พี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวเนาะ ต่างประเทศฟังนำกันเนาะพี่น้อง กะเป็นสิ่งที่ค้างคาใจมาดนเนาะ อึดอัดใจอยากเว้าพี่น้อง มันจักเป็นจั่งใดนะ กะฮู้อยู่ดอกว่ามันบ่แม่นเรื่องของเฮาเนาะ แต่ว่าอยากมาเว้าเนาะพี่น้อง ว่ามันเป็นไปบ่ได้อิหยังนี่แหละพี่น้องเนาะ เป็นเรื่องของลาว-ไทยเนาะ ลาว-ไทย อิหยังหลายๆอย่างพี่น้องเนาะ ที่มีกระแสดราม่ามาหลายพี่น้อง ก่อนอื่นกะบ่อยากให้ดราม่าเนาะพี่น้องเนาะ แล้วกะฟังอธิบายไปนำกัน แล้วกะแลกเปลี่ยนความรู้ไปนำกันเนาะ เห็นหลายๆคน หลายๆช่อง หลายๆเฟซเนาะ ที่ออกมาอธิบาย ออกมาสื่อให้พี่น้องฟังหลายๆมุมหลายๆนั่นเนาะ แต่ว่า Khamseng กะยังคาใจเนาะ อยากเว้าโดยตนเองเนาะพี่น้องเนาะ Khamseng ก็ฮู้อยู่ดอกเนาะ คลิปนี้ออกไปก็ต้องมีคนเว้าให้อยู่ดีเนาะ เพราะว่าคนลาวก็ซัง Khamseng หลายเนาะ มีคนซัง Khamseng หลาย คนลาวก็ คนไทยก็ซัง Khamseng หลายก็มีเนาะ บ่ว่าลาวละว่าไทยเนาะ ก็มีคนซัง Khamseng หลายคือกันเนาะ แล้วก็มีคนฮักก็หลายคือกันเนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่เป็นหยังพี่น้อง ก็มาแลกอันนั้นกันเนาะ แลกเปลี่ยนความรู้กันเนาะ ว่าจั่งใดจั่งใดหั้นนะ ตัวใดถูกตัวใดผิดเนาะ Khamseng อยากมาเว้าเรื่องอันลาว-ไทยนี่แหละพี่น้อง อันนี้บ่ได้อวยเด้อ บ่ได้อวยไทย หรือว่าบ่ได้อวยลาวเนาะ ให้อันนั้นคิดไปนำกันว่ามันถูกหรือผิด หรือว่ามันเป็นจั่งใดหั้นนะ ให้อันนั้นไปนำกันเนาะ วิจารณญาณ ใช้วิจารณญาณไปพร้อมๆกันเนาะ ในการรับชมเนาะพี่น้อง กะอันแรกกะเนาะ กะเรื่องแรงงานลาวเนาะ ที่ทางนายกลาวเนาะ นายกอันด้านแรงงานอิหยัง ด้านอิหยังนี่แหละ สิกักบ่ให้คนลาวออกมาทำงานฝั่งไทยเนาะ หรือว่าบ่ให้คนลาวออกต่างประเทศเนาะ บ่ให้ไปทำงานว่าซั่นซะ บ่ให้เข้ามาไทยเนาะ อันนี้กะเฮ็ดได้บ่เนาะ Khamseng ถามว่าเฮ็ดได้บ่ อันนี้ Khamseng สำหรับ Khamseng เนาะ Khamseng การันตีไว้เลยว่าน่าจะเฮ็ดบ่ได้เนาะ สิห้ามให้แรงงานลาวบ่ให้เข้ามาไทยเนาะ อันนี้เฮ็ดบ่ได้แน่นอนเนาะ ตามที่ Khamseng ว่าเนาะ <coughs> เฮ็ดบ่ได้จั่งใดเนาะ ก็คือว่าสิให้เขาอยู่ได้จั่งใดเนาะ เพราะว่าอยู่ลาวเฮากะ หนึ่ง บ่มีเวียกเฮ็ดงานทำเนาะ หลักๆก็บ่มีเวียกเฮ็ดงานทำเนาะ ผู้ใดที่มีเวียกเฮ็ดงานทำก็เงินเดือนเนาะ เงินเดือนหรือว่าเงินค่าแรงเนาะ อาจจะประมาณ 2,000 คันแม่น 2,000 บาทขึ้นไปเนาะ 2,000 บาทหา 3,000 4,000 นี่แหละเนาะ อันนี้ถือว่าค่าแรงของมาตรฐานก็อยู่ที่ 3,000 บาทเนาะ ค่าแรงอยู่ฝั่งลาวเนาะ อันนี้เป็นสาเหตุหนึ่งที่ว่าเฮ็ดให้คนลาวเฮาอยู่บ่ได้เนาะ จึงได้พากันข้ามเดินทางมาทำงานอยู่ฝั่งไทยเนาะ อันนี้เป็นข้อหนึ่งที่ว่า คำแสง ว่าเฮ็ดบ่ได้แน่นอนเนาะ เรื่องนี้เนาะพี่น้อง แล้วก็มันสิส่งผลกระทบฝั่งไทย ก็ถ้าว่าเฮ็ดได้มันก็สิส่งผลกระทบทางฝั่งไทยนำเนาะ เพราะว่าฝั่งไทยก็ต้องการแรงงานแม่นบ่ แรงงาน ถ้าว่าคนลาวมาบ่ได้ก็ฝั่งไทยก็อาจจะต้องการขาดแรงงานเนาะ เพราะว่าคนก็หลายหลาย มาทำงานอยู่ไทยก็หลายเนาะ แรงงานบริษัทหนึ่ง โรงงานใหญ่ๆ โรงงานหนึ่งนี่ ห้วย หลายร้อยหลายพันทั้งมวลเนาะ เพราะว่าคนลาวเฮาข้ามมาทำงานอยู่ฝั่งไทยนี่ก็ประมาณ 30-40% ของประเทศลาวเลยเนาะพี่น้องเนาะ เกือบครึ่งเนาะ ประมาณ 30% ที่ข้ามมาทำงานเนาะ พี่น้องสังเกตได้ตามช่องยูทูบ ตามเพจ ตามอิหยังต่างๆเนาะ ที่อยู่ฝั่งลาวเขาเอาลงเนาะ อยู่บ้านเมืองฝั่งลาวนี่เขาจะบ่ค่อยมีวัยรุ่น บ่ค่อยมีอิหยังเอิ้นเนาะ คนวัยกลางเนาะ เพราะว่าเขาสิมาทำงานอยู่ฝั่งไทยเบิดเนาะ ส่วนหลายอยู่บ้านเมือง แฮ่งบ้านนอกๆแหน่ คือบ้าน Khamseng อิหยังนี่ ก็จะมีแต่คนเฒ่ากับผู้เฒ่ากับเด็กน้อยเท่านั้นเนาะ เพราะว่าพวกวัยรุ่นหนุ่มสาวเขาสิออกมาทำงานอยู่ฝั่งไทยเบิดพี่น้อง นี่ก็ออกมาเว้าเรื่องนี้แหน่เนาะ แล้วก็เรื่อง <coughs> มีดราม่าว่าลาวอาจสิแบนสินค้าไทยเนาะ อันนี้ก็เป็นไปบ่ได้อีกพี่น้อง เพราะว่าทุกอย่างนี่อยู่ลาวเฮาบ่ค่อยมีอิหยังเอิ้นว่า เศรษฐกิจ บ่ค่อยมีสินค้าเนาะ บ่ค่อยมีอุตสาหกรรม บ่ค่อยมีสินค้าเป็นของตัวเองเนาะ ก็มีอยู่เนาะ แต่ว่าส่วนน้อยว่าซั่นซะ น้อยเนาะ น้อยแฮง ส่วนหลายจะนำเข้าจากประเทศไทยเนาะ ถ้าไปแบนก็น่าจะเป็นไปบ่ได้เนาะ เพราะว่าหลายอย่างแฮงอีหลีที่นำเข้าจากไทยเนาะ ส่วนมากอยู่ลาวจะแม่นของไทยเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็น่าจะนำเข้ามาจาก เป็นของจีนแหน่เนาะ ของจีนก็หลายเนาะ นำเข้ามาจากจีนก็หลายเนาะ ຈາກຈີນ ຈາກຫວຽດ ຫວຽດຈະບໍ່ຫຼາຍປານໃດເນາະ ສ່ວນຫຼາຍຈະເປັນຂອງຈີນເນາະ ຂອງຈີນເຂົ້າມາຫຼາຍແດ່ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ແຕ່ວ່າຍັງໜ້ອຍກວ່າໄທເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ສ່ວນຫຼາຍຈະຂອງໄທນີ້ກໍຫຼາຍທີ່ສຸດເລີຍຢູ່ລາວເນາະ ສ່ວນມາກເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ແບນບໍ່ໄດ້ເນາະ ຕາມທີ່ Khamseng ວ່າເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ອັນນີ້ກໍເປັນຂໍ້ໜຶ່ງອີກພີ່ນ້ອງ ທີ່ຢາກມາຖາມແລກປ່ຽນຄວາມຮູ້ນຳກັນວ່າເປັນຈັ່ງໃດເນາະພີ່ນ້ອງ. ແລ້ວກະຕໍ່ໄປກະອັນນີ້ຈະເປັນເລື່ອງອັນນາຍົກເສດຖາກັບລາວເຮົາເນາະ ທີ່ມາຮ່ວມ ອີຫຍັງເອີ້ນວ່າ ມາປະຊຸມເນາະ ເອີ້ນວ່າມາຫຍັງວະ ມາຮ່ວມປະຊຸມກັນວັນທີ ຫວ່າງນີ້ແຫຼະ ຫວ່າງຕົ້ນໆເດືອນນີ້ເນາະ ຫວ່າງຕົ້ນໆເดืອນນີ້ເນາະ ປະຊຸມກັນເລື່ອງອີຫຍັງຫຼາຍໆຢ່າງເນາະ ເລື່ອງຈະຮ່ວມມືສິນຄ້າຢູ່ຫຼາຍໆຢ່າງເນາະ. ແລ້ວກະມີນາຍົກຝັ່ງລາວຂໍສະເໜີທາງໄປວ່າ ຢາກຂໍຂາຍອັນໄຟຟ້າສະອາດເນາະ ໄຟຟ້າສະອາດເນາະ ໃຫ້ກັບສິງກະໂປ ໂດຍຂໍອະນຸຍາດຜ່ານໄທເນາະ ເປັນທາງຜ່ານເນາະ ຜ່ານໄປຂາຍໃຫ້ສິງກະໂປເນາະ ແຕ່ວ່າໄທບໍ່ອະນຸຍາດເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ນາຍົກເພິ່ນບໍ່ອະນຸຍາດເນາະພີ່ນ້ອງ ກໍຕາມນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເນາະ.
ผมไปเยือนที่ สปป.ลาวมาเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ย หนึ่งในเรื่องที่หลายคนอยากให้พูดก็คือว่าลาวจะขอซื้อพลังงาน ลาวจะขอให้เราเป็นทางผ่านในการส่งพลังงานสะอาดให้กับสิงคโปร์นะครับ เพราะว่าสิงคโปร์เขา max out แล้วเรื่องพลังงานสะอาด เขาไม่สามารถที่จะเชื้อเชิญหลายๆบริษัทใหญ่ๆให้ไปตั้งโรงงานหรือไปทำธุรกิจได้ เพราะเขาไม่มีพลังงานสะอาดไม่พอ เพราะฉะนั้นเขาต้องซื้อพลังงานสะอาดจากลาวนะครับ ซึ่งยังมีเหลืออยู่เยอะจากไฮโดรอิเล็กทริกทั้งหลาย ทางโพยที่ให้ผมมาเวลาผมไปพบกับท่านผู้นำประเทศลาวก็บอกว่าให้ผมบอกว่าเราจะนำไปพิจารณา บังเอิญอาทิตย์ต่อมาผมจะต้องเดินทางไปพบปะกับนักลงทุนจากสหรัฐหลายๆรายที่จะมาลงทุนในประเทศไทย แล้วเรื่องในคู่แข่งก็คือสิงคโปร์ ผมก็เลยต้องแหกโผบอกว่าต้องยอมอะครับว่าต้องบอกว่าพอท่านผู้นำลาวถามมาว่าขออนุญาตขายไฟฟ้าสะอาดไปให้กับสิงคโปร์ ผมบอกว่าไม่ได้ ผมไม่อนุญาต ผมไม่ขาย ถ้าเกิดอยากจะขาย ขายให้เรา เราซื้อหมดนะครับ เพราะฉะนั้นนี้ก็เป็นจุดหนึ่งซึ่งเราก็ต้องในฐานะผู้นำก็ลำบากใจ เพราะว่าการแข่งขันในโลกของการแย่งแหล่งเงินทุนเนี่ยเป็นการแข่งขันที่ค่อนข้างจะหฤโหดนะครับ เราเองเราก็ต้อง เราก็ต้องสู้นะครับ เราก็ต้องมีจุดยืนที่ชัดเจนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเหตุผลที่ผมพูดไปที่สปป.ลาววันนั้นก็ ผมเชื่อว่าสะท้อนไปถึงนักลงทุนที่สหรัฐอเมริกานะครับ ก็จะเป็นปัจจัยใหญ่ที่ทำให้เขาอยากจะมาลงทุนที่ประเทศไทยมากขึ้น เพราะว่าเรามีความพร้อมในแง่ของพลังงานสะอาดนะครับ ปัจจุบันนี้เนี่ยถ้าเกิดพูดถึงตัวเลขปัจจุบันเนี่ยเรามี renewable mix ของ energy อยู่ที่ 28% นะครับ
นี่เนาะพี่น้อง ก็ประมาณนี้เนาะ ประเทศไทยเขาก็บ่ยอมให้ลาวเราไปขายไฟฟ้าให้สิงคโปร์เนาะ โดยที่ใช้ไทยเป็นทางผ่านเนาะ นายกก็บ่ยอมให้ผ่านเนาะ ก็ถือว่ามันก็เป็นคู่แข่ง เป็นการอิหยังเอิ้นว่า ทางด้านทางประเทศเนาะ แข่งกัน ไทยก็จะเป็นซื้อขายกันระหว่างสหรัฐอเมริกาเนาะ ลาวเราก็จะเป็นซื้อขายระหว่างสิงคโปร์เนาะ มันก็จะขัดกัน มันเป็นคู่แข่งอยู่แล้วเนาะ ไทยเขาก็เลยบ่ยอมเนาะพี่น้องเนาะ หลายๆอย่างเนาะ แล้วก็มีดราม่าหลายๆอย่างเนาะพี่น้อง แล้วก็เรื่องที่อิหยัง นักท่องเที่ยวไทยไปเที่ยวลาวเนาะ โดยที่ไปถ่ายเอาอันนั้นอยู่ลาว <laughs> อันนี้อยู่หัวแฮงเนาะพี่น้อง ที่เกิดดราม่ากันหนักเลยเนาะ บ่ฮู้ว่าเป็นหยังพี่น้อง ช่วงนี้แบบลาวไทยเราแบบเกิดมีกระแสดราม่าหลายแฮงอีหลีเนาะ บ่ว่าจะเป็นเรื่องนั้นเรื่องนี้ เรื่องบ่พอเกิดก็เกิดเนาะพี่น้อง โดยนักท่องเที่ยวไทยผู้หนึ่งเนาะ ที่ไปเที่ยวลาวเนาะ ไปเที่ยวประตูไชเนาะ ได้ถ่ายรูปกับประตูไชเนาะ ที่ว่าเกิดกระแสดราม่านั่นแหละเนาะ อย่างรุนแฮงเลย ก็ถ่ายแล้วก็ใส่โพสต์ลงเฟซเนาะ โพสต์แล้วก็เขียนว่าอิหยัง ก็แค่ปากซอยเนาะ ประตูไชอิหยังเวียงจันทน์นี่แหละ ก็แค่ปากซอย ก็เกิดมีดราม่าเนาะพี่น้องเนาะ มีลาวเนาะ มีอิหยังคอมเมนต์จากลาวเนาะ กลุ่มหนึ่งที่มาเว้าให้อ้ายๆ นักท่องเที่ยวที่ไปเที่ยวนั่นแหละเนาะ ก็ไปว่าเขา เว้าไปทั่วทีปทั่วแดนเนาะ เว้าเสียๆหายๆเนาะ เขาก็บ่ได้หมายถึงว่าเมืองน้อยเมืองเล็กส่ำปากซอยบ้านเขา มันบ่แม่นจั่งซั้นเนาะ บางคนบ่เข้าใจ <laughs> ก็ไปเว้าเขา ก็หนักเลยพี่น้อง โอ้ย ตายตาย ไปด่าเขาจั่งซั้นจั่งซี้เนาะ ความหมายเขาก็คือแบบว่ามันใกล้เนาะ มันใกล้ มันใกล้ เขามาเรื่อยๆ เรื่อยๆเนาะ มาดุว่าซั่นซะ มาดุ มันใกล้บ้านเขา เขามาดุ เขาก็เลยว่าก็แค่ปากซอยเนาะ ก็ประมาณนี้เนาะ อันนี้ตามความคิด Khamseng เนาะ ผู้ใดที่คิดแง่ต่างก็แล้วแต่เนาะ เพราะว่า หลายๆคนหลายๆช่องก็ออกมาอธิบายเนาะพี่น้องเนาะ คำแสงก็เจ็บหัวไปนำ ก็อยากหัวไปนำ อ่านไปนำ อยากหัวไปนำเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> บางคนบ่เข้าใจนะ อ่านส่ำหนึ่งแล้วก็คอมเมนต์เลยเนาะ มันก็บ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ การที่เฮาสิไปคอมเมนต์ไปเว้าให้เขาเสียหาย มันบ่ถูกเนาะพี่น้อง เฮาต้องใช้วิจารณญาณเนาะ ก็ใช้ความเป็นอันสิทธิมนุษย์ คอมเมนต์ไปแนวใดเนาะ มันสิถูก มันสิผิดเนาะ อาจจะไปว่าคนอื่นเนาะ เขาก็มีสิทธิ์ของเขา แม่นอยู่ว่ามีสิทธิ์คอมเมนต์ แต่ว่าเฮาต้องใช้สิทธิมนุษย์เนาะนำกันเนาะ ว่าการคอมเมนต์ การเว้าจา มันก็สิอธิบายถึงอันนิสัยใจคอเนาะ ของคนเฮาแต่ละคนมันสิเป็นจั่งใดเนาะ เพราะว่ามันแสดงออกทางไอ้หยังเอิ้นว่า ทางการสื่อสารเนาะ เพราะว่าทางคอมเมนต์มันก็เป็นการสื่อสารหาผู้นั้นผู้นี้คือกันเนาะพี่น้อง เฮาก็บ่ควรสิไปเว้าเขาเนาะ เฮาก็ต้องอ่านไตร่ตรองเบิ่งดีๆ เนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละพี่น้อง ก็สิมาอธิบายประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ อึดอัดใจก็คือ อันเรื่องสิมาบ่ให้แรงงานลาวข้ามมาทำงานอยู่ไทยนี่แหละเนาะ ตัวนี้เป็นไปบ่ได้เนาะ เป็นไปบ่ได้แฮงอีหลี คำแสงให้ 100% ให้ 1000% เลย เฮ็ดบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ ว่าสิบ่ให้ลาวเข้ามาทำงานไทยเนาะ เป็นไปบ่ได้อีหลี ก็สิประมาณนี้เนาะ จั่งใดก็คิดไตร่ตรองมานำกันเนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็สิฝากไว้อยู่บ่อนนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็อย่าลืมไปติดตามผลงานคำแสงทางช่องยูทูบ ทางเฟซบุ๊กเนาะ ทุกอย่างเนาะพี่น้องเนาะ ก็ให้กำลังใจกันคือเก่าเนาะพี่น้อง จั่งใดก็สิจบไว้อยู่เพียงส่ำนี้แหล้วเนาะ เจอกันคลิปหน้า EP หน้าพี่น้อง ว่าสิเดินทางกันจั่งใดไปไสต่อเนาะ ตอนนี้คำแสงอยู่ฝั่งไทยเด้อ เจอกันคลิปหน้า EP หน้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี บ๊ายบาย